สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มาขายมอเตอร์ไซค์นะ ที่จอดอยู่สองคันตรงนี้ก็ไม่ขายค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาลูกค้ามารู้จักกับนี่เลยค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะโซนนี้คือโซนของอ่าเครื่องยนต์อเนกประสงค์ของ Honda นั่นเองค่ะ ตอนนี้ชาญยนต์ไม่ได้ขายแต่มอเตอร์ไซค์ Honda เท่านั้นแล้วนะคะ เรามีการจำหน่ายพวกอุปกรณ์การเกษตร หรือว่าเครื่องยนต์อเนกประสงค์ของ Honda ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องสูบน้ำเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะคะ พวกเครื่องพ่นยาต่างๆ ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน อย่างตัวนี้เนาะเป็น Honda ดับเบิลยู บี สามสิบ เอ็กซ์ ที เป็นเครื่องสูบน้ำขนาด สาม นิ้ว ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ เพราะว่าจัดโปรอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ซื้อรถกับชาญยนต์นะคะ เงื่อนไขผ่อนผ่านธนาคาร รับ Gift Voucher นะคะ มูลค่า สามพัน บาท แลกซื้อเครื่องยนต์อเนกประสงค์ได้ จากราคา เก้าพันห้าร้อย นะคะ ลดไปเลย สามพัน สามพัน ลด เก้าพันห้าร้อย เหลืออยู่ประมาณ หกพัน นะคะ <laughs> เหลืออยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย เนาะ ก็ได้เครื่องสูบน้ำที่เป็นเครื่องของ Honda แท้ไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ ในราคาโดนๆก็สามารถมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ Honda ที่ชาญยนต์และรับ Gift Voucher แลกซื้อได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงตัวนี้ เพราะว่าเคยทำคลิปไปละนะคะ นี่ลูกค้าทั่วไปที่ไม่ได้ซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ว่าถามหากันเยอะมากก็คือในเรื่องของเครื่องตัดหญ้านั่นเองค่ะ ของ Honda มีเครื่องตัดหญ้าหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่า สะพายหลัง หรือแม้แต่เป็นรถตัดหญ้าก็มีให้เลือกนะคะ แต่ที่โชว์อยู่ตรงนี้คือสองรุ่นยอดนิยมที่ลูกค้าใช้งานกันเยอะมากๆ ก็คือเป็นเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่านั่นเองค่ะ ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสองตัวอ่ะมาดูใกล้ๆนะคะ คือตัวที่เป็นรุ่น ยู เอ็ม เค นะคะ สี่สองห้า ที ตัวนี้นะคะ อ่า เป็นหนึ่งรุ่นที่คนนิยมกันมากๆ ด้วยราคาที่ย่อมเยานะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้น รุ่นที่สองค่ะ หน้าตาของเขาก็จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีความแรงขึ้น แล้วก็มีความสูงที่มากขึ้น ก้านก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวนี้คือรุ่น อ่ะมาดูใกล้ๆค่ะ ยู เอ็ม เค สี่สามห้า ที นั่นเองนะคะ อ่า ทั้งสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของไซส์ของเขานะคะ ในเรื่องของรูปทรงนะคะ จะสังเกตเห็นว่ารูปทรงของเขาเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าในตัวของมอเตอร์นะคะ ตัวที่เป็น สี่สองห้า กับ สี่สามห้า เนี่ย ก็ขนาดก็จะแตกต่างกัน แต่ทั้งสองรุ่นนะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะทั้งคู่ โดยตัวที่อ่า สี่สามห้า เริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นแบบเบนซิน สี่ จังหวะนะคะนี่ตัวนี้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ เป็น สี่ จังหวะ Overhead Camshaft นะคะ เหนือลูกสูบ ลูกสูบเป็นแบบเดี่ยว กระบอกสูบปริมาตรจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด ซีซี นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีค่ะ นี่แรงม้าเขาจะมากกว่านะคะ ตัดหญ้าที่มีความหนาแน่นแล้วก็ สูงค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ อันนี้จะใช้ได้ดี แล้วก็ จะใช้งานค่อนข้างงานหนักได้ค่อนข้างดี ตัวนี้นะคะเหมาะกับผู้ชายหน่อยๆ เพราะว่าน้ำหนักเขาจะเยอะนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบจานกลม น้ำหนักของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ เก้า กิโลนะคะ อ่ะมาดูตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่สาวๆใช้งานได้ คือ UMK สี่สองห้า ที นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะของ Honda เช่นเดียวกัน เพลาลูกเบี้ยวนะคะอยู่เหนือฝาสูบ ปริมาตรกระบอกสูบนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซน กำลังเครื่องนะคะอยู่ที่ หนึ่ง แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที จะเห็นว่าในส่วนของแรงม้ารุ่น สี่สองห้า ที เนี้ยจะน้อยกว่ารุ่นที่เป็น สี่สามห้า ที ดังนั้นเนี่ยเขาเหมาะกับการตัดหญ้าที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านเราที่ตัดค่อนข้างบ่อย แล้วก็หญ้าไม่สูงมาก ปริมาณหญ้าไม่หนาแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าหนาแน่นมากเนี่ยกำลังของเขาอาจจะไม่ คือมันจะเหนื่อยในการใช้งานนะคะ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ อาจจะต้องเป็นรุ่นที่เป็น สี่สามห้า เนาะ แต่ถ้าใช้งานในบ้านรุ่นนี้เลยค่ะ UMK สี่สองห้า ที เป็นรุ่นที่เหมาะสมมากๆ ตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้ในเรื่องของ การสตาร์ทนะคะ การสตาร์ทก็สตาร์ทค่อนข้าง อันนี้ปุ่มบังคับนะคะ ก็ค่อนข้างง่ายนะคะ เป็นแบบไกปืนเนาะ การสตาร์ทก็ใช้เป็นแบบเชือกดึงนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของความจุถังน้ำมันทั้งสองรุ่นนะคะ ความจุถังน้ำมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ตัว สี่สองห้า ที ความจุถังน้ำมันจะเล็กกว่า ด้วยเครื่องเขาเล็กกว่า จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม ลิตร ส่วนตัวที่เป็น สี่สามห้า นะคะ ความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม ลิตร นะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าในเรื่องของก้าน ขนาดก้านจะไม่เท่ากัน ตัว สี่สองห้า ขนาดก้านนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิล ส่วนตัว สี่สามห้า นะคะ อันนี้ก้านจะใหญ่ขึ้นจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลนั่นเองค่ะ มีขนาดใหญ่กว่า มีความแข็งแรงกว่า แล้วก็ในส่วนของกำลังก็มากกว่า ในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อัตราสิ้นเปลืองพลังงานนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเนาะจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะคะ ใช้น้ำมันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร ต่อการตัดหญ้า หนึ่ง ชั่วโมง ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร ต่อการตัดหญ้า หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อกี้จำได้ไหมคะอ่าเซลล์พี่นกบอกว่าเขาจุน้ำมันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม กับ ศูนย์จุดหกสาม ดังนั้นเนี่ย หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าตัดถ้าตัดไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง น้ำมันหมดก่อนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองพลังงานของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองค่ะ นี่ อันนี้ก็คือสเปคของทั้งสองรุ่นเนาะ ทั้งสองรุ่นเป็นเครื่องของ Honda แท้ๆ การรับประกันนะคะอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็ม อันนี้เดี๋ยวมาบอกราคากันนะคะ อายุการใช้งานก็จะยาวนานจะคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์ Honda เลยนะคะอ่ะในส่วนของราคาขอเริ่มจากตัวเล็กก่อน ตัวเล็กสเปคใช้ในบ้านนะคะ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ลูกค้าของชาญยนต์นะคะ สามารถใช้เงื่อนไขแบบฟรีดาวน์ได้ ค่างวดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดไปอยู่ที่กี่ปีนะคะ ก็สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทัก inbox มาได้เลย หรือทักไลน์มาได้นะคะอ่ะส่วนตัว สี่สามห้า ตัวนี้นะคะราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย เนื่องจากว่าของเขาสเปคก็เหนือขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันกับหกสิบ บาทค่ะ เก้าพันกับหกสิบ บาท ในส่วนของลูกค้าชาญยนต์เช่นเดียวกันนะคะ สามารถผ่อนได้ฟรีดาวน์นะคะ หมายถึงว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์ในการซื้อเครื่องตัดหญ้าเลย จำเป็นต้องใช้เครื่องตัดหญ้าที่บ้านเสียพอดี แต่ยังไม่อยากใช้เงินก้อนนะคะ ก็เดินเข้ามาหาชาญยนต์ได้เลย special สำหรับลูกค้าชาญยนต์นะคะ สามารถฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนเป็นรายเดือนได้ค่ะอ่ะ พิเศษอีกนิดนึงลืมแจ้งนะคะ ในส่วนของตัวใบพัดนะคะ ใบตัด <laughs> ไม่ใช่ใบพัด ใบตัดของเครื่องตัดหญ้ารุ่นที่เป็น ยู เอ็ม ที สี่สามห้า เขาจะมีแบบสองลักษณะ ก็คือเป็นแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ อันนี้ก็จะปกติจะใช้งานกันทั่วไป แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นใบตัดแบบกลมๆนะคะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูทั้งสองตัวนี้นะคะในราคาที่เท่ากันแล้วแต่การใช้งาน แต่ว่าน้ำหนักตัวที่เป็นใบตัดแบบจานกลม น้ำหนักโดยรวมเนี่ยจะมากกว่านะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้า กิโลนิดๆนะคะ แต่ว่าถ้าตัวที่เป็นแบบใบตัดที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะอยู่ที่ แปด กิโลกว่าๆ ก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสม แล้วก็ตามหน้างานได้เลยค่ะอ่ะ ให้ดูสองรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมแล้วนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ จะมารีวิวในรุ่นต่อๆไปที่แบบการใช้งานแตกต่างกันออกไปอีกนะคะ แล้วก็รุ่นไหนโดนใจก็ทักมาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ไปกันละค่ะ